เปิดประวัติแน็กชาลี จากหนุ่มสายติสมาเป็นหนุ่มหล่อที่สาวๆหลายคนกรี๊ดว่าใช้ความหล่อเป็นแล้ว แน็กชาลีไตรรัตน์หรือชาลีป๊อตเจส ชื่อเล่นแน็ก เกิดเมื่อ 19 มกราคม พุทธศักราช 2536 เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทย เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก มีผลงานสร้างชื่อเสียงในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ที่ทำรายได้สูงสุด 140 ล้านบาทในปี 2546 และภาพยนตร์เรื่องเด็กหอ สำหรับการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เขาได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปี 2549 แน็กเป็นบุตรคนเล็กจากทั้งหมด 6 คนของอันเฟรด ป๊อตเจส กับวราพรไตรรัตน์ บิดามีเชื้อสายดัตช์ครอบครัวนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก แน็กชาลีเคยเผยว่าเคยพยายามเรียนแล้ว แต่เขาเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง บวกกับเมื่อก่อนต้องทำงานหลายวันติดต่อกัน เลยรู้สึกไม่พร้อมที่จะเรียน และในตอนนี้ก็คงคิดว่าจะไม่กลับไปเรียนแล้วจริงๆ อีกทั้งเขาไม่เครียดกับเรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าพยายามไปแล้วแล้วมันไม่ได้ เขาเคยเรียนที่ม.รังสิตเกือบปี แล้วพอวันสอบครั้งแรกเขาก็เดินออกจากห้องไม่สอบต่อ ไปตกปลาและกลับมาเรียนอีกทีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ก็รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆเลยหยุดเรียน ยังไงก็ตามเขาก็ไม่อยากให้เยาวชนเอาเรื่องเรียนไม่จบของเขาเป็นตัวอย่าง เขาอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียน ถ้าจะเอาเรื่องที่เขาเป็นตัวอย่างให้เอาเรื่องอื่นอย่างเช่น เขาเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวกลางคืน เป็นคนดีของสังคมแทนจะดีกว่า แน็กอยู่ในวงการบันเทิงมานานชอบเลี้ยงสัตว์ช่วยเหลือสัตว์แปลกๆ เขากลับมาโด่งดังอีกครั้ง ตอนไปดูชกมวยในรายการ10 ไฟ 10 ในซีซั่นแรก เป็นหนุ่มเซอร์ที่รับงานรีวิวอีกครั้ง พร้อมหลานชาย น้องอาเธอร์ และกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้งทั้งงานร้องเพลงที่เขาใฝ่ฝันแม้ว่าจะไม่ดัง แต่ก็ทำให้เขาได้มีโอกาสกลับมารับงานรีวิวจำนวนมากกระทั่งได้กลับเข้าสู่รายการ 10 ไฟ 10 ซีซั่น 2 ซึ่งเขาจะต้องชกคู่กับเจมส์กิจเกษม ซึ่งแน็กแพ้น็อกในยกที่ 2 เลือดกำเดาไหลเต็มหน้า ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าสู้ไม่ได้เจมส์เก่งมาก และขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง สำหรับเรื่องหัวใจนั้นแน็กเคยคบกับสาวนอกวงการ ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี แต่สุดท้ายเลิกรากันไปเจ้าตัวบอกว่าชอบสาวอายุมากกว่า แน็กถือว่าเป็นพระเอกที่ประสบความสำเร็จในสายภาพยนตร์อย่างมาก แต่ด้วยความเป็นคนมีนิสัยติดโดยธรรมชาติทำให้แน็กห่างหายจากวงการไปบางช่วง เนื่องจากแน็กเป็นผู้ตัดสินใจเลือกรับงานเอง แต่ความติดนี้เอง ก็ทำให้แน็กกลับมาบนหน้าสื่ออีกครั้ง ถ้าเงินยังไม่หมดจะไม่รับงานใดๆทั้งสิ้น